สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝนตก ตลอดเลยแถวบ้านผมนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็พอฝนตกแดดก็ออกจัด จะไลฟ์ก็ <laughs> อ่าจะปล่อย YouTube ให้ท่านผู้ชมนะฮะให้ แบ่งปันไม้ให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เลยสุดท้ายต้องค่ำนะฮะ อ่ะ ไลฟ์แบบค่ำๆอย่างนี้นะครับผมท่านผู้ชม เริ่มต้นจากน้ำเมืองนนท์ครับผมท่านผู้ชม น้ำเมืองนนท์นะครับ ผ่าจากแม่ด่างท่านผู้ชม กระถางนี้ให้อยู่ที่ สี่ร้อยบาทครับผม กระถางนี้ก็สี่ร้อยบาทท่านผู้ชมนะครับ ผ่าจากแม่ด่างนะท่านผู้ชมนะ บางป้ายบาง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  บางต้นก็ ป้ายครับผมนะฮะ ป้ายยังไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ ท่านผู้ชมครับกระถางนี้หน้าหน้าเอฟครับผม นะครับ ห้าร้อยบาทครับผมน้ำเมืองนนท์ครับ ท่านผู้ชมหลอดใหม่สวยครับผม นะฮะ ห้าร้อยบาทท่านผู้ชม กระถางนี้ก็เช่นกันครับห้าร้อยบาทครับผมน้ำเมืองนนท์นะครับ กระถางนี้นะครับน้ำเมืองนนท์กระถางนี้นะครับ เปิดด่างๆป้ายๆอย่างนี้นะครับผม นะฮะ วันนี้ให้อยู่ที่สามร้อยบาท กระถางนี้ก็อุ้ยกระถางนี้นะท่านผู้ชม เนี่ย สวยครับผมนะฮะหน้าไม้เปิดสวยแล้วครับผมเปิดด่างดันใบกลางออกมาเลยครับใบ ใบล่าสุดเขานะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับขอสามร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับ สวยครับผม กระถางนี้เป็นเศรษฐีพันล้านนะครับเศรษฐีพันล้านนะครับ เปิดด่างเหลืองครับผมท่านผู้ชม เปิดด่างเหลืองมีสองสามใบอะครับผมแต่ผมแบบ หมั่นตับเขาครับผมนะฮะ <laughs> ผมเลยตัดทิ้งไปนะเอาแค่ว่าเขาจะได้รู้ว่าต่อไปเขาจะต้องป้ายตลอดกาลครับผมนะเอาเปิดด่างเปิดป้ายมาแล้วครับผมนะฮะวันนี้ให้อยู่ที่สามร้อยบาทท่านผู้ชมเศรษฐีพันล้านนะครับผม นะ <coughs> เอากระถางนี้เป็นลูกไม้ครับผม ฟอร์มกอเลยท่านผู้ชมห้าสิบบาท กระถางนี้เป็นเศรษฐีเมืองสุพรรณ เศรษฐีสุพรรณนะครับผมนะฮะ กัดสีป้ายเอ้ไม่ใช่กัดสีขนาดนี้นะท่านผู้ชม วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมโปรโมชั่นให้นะครับผมหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อ่าขอค่าส่งห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมยังไงก็ค่าส่งแบบเหมาๆนะครับผม ห้าสิบบาทครับผม ปลายทางก็เช่นกันครับผม เทพเทวฤทธิ์ท่านผู้ชมไซส์ตั้งแม่ครับผมไซส์ตั้งแม่เทพเทวฤทธิ์นะครับผม นะ ไม่มีหลุดป้ายครับผมท่านผู้ชม หลอดล่าสุดเขาอะ ไปหลอดล่าสุดไปอย่างนี้แดงโคตรเดือดเลยนะฮะ นะครับพันสามร้อยบาทท่านผู้ชม ไม้ของใบไม้ไม้กาบของอาจารย์ปอท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทครับนะครับ สวยอะท่านผู้ชม เม็ดสีเขาสวยมากเลยเป็นบอนกาบที่มีหน้าแข้งนะท่านผู้ชม ครับอันนี้เป็นบอนป้ายท่านผู้ชม นะ แม่เขาเป็นเจ้าปอแก้วท่านผู้ชม นะ พ่อเขาไม่รู้ว่าเป็นด่างเกยใช้เปล่าทำไมได้ป้ายสวยงามขนาดนี้นะท่านผู้ชม <laughs> สองร้อยบาทท่านผู้ชม <coughs> ศิลาหุ้มทองท่านผู้ชม ศิลาหุ้มทองนะครับศิลาหุ้มทอง กระถางนี้นะครับ ผ่าจากแม่ด่างนะครับเป็นตัวตัวตัวแผงนะท่านผู้ชมศิลาตัวแผง ครับ สองร้อย บาทถ้วน เทพอักษราครับผมลุ้นด่าง ครับผม ค่าส่งห้าสิบบาทเหมาๆนะท่านผู้ชม กระถางนี้ผมให้ลุ้นด่าง ในราคาห้าสิบบาทครับผม นะครับ กระถางนี้นะครับ ศิลาหุ้มทอง นะครับหนึ่งร้อยบาทครับผม จังหวัดกระบี่ท่านผู้ชมจังหวัดกระบี่นะครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่ครับผมวันนี้ให้สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทไซส์ตั้งแม่ท่านผู้ชมโคตรสวย สามร้อยบาทนะครับตับจังหวัดกระบี่ เป็นเอ่อหลักชัยท่านผู้ชม หลักชัยบอนกาบนะครับผม เป็นบอนป้ายด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นไม้เก่านะฮะไม้โบราณด้วยนะครับผม หลักชัยกระถางนี้นะเอาหลอดใหม่มาแล้วท่านผู้ชม กระถางนี้สองร้อยบาทครับผม นะครับ ไซส์ใหญ่ตั้งแม่แล้วครับ เศรษฐีเศรษฐีเมืองเพชรบูรณ์ท่านผู้ชม นะฮะ ป้ายทุกใบท่านผู้ชม นะฮะเป็นเอ่อ ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ เป็นคู่ฝักของเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมแต่ใบจะไม่เหมือนกันเม็ดสีจะไม่เหมือนกันนะครับสะดือก็ ยังคงเป็นเมืองเกาะเกร็ดอยู่นะครับป้ายทุกใบท่านผู้ชม เมืองเกาะเกร็ดนะ แต่โทษทีครับหลอดใหม่มาเหลืองทองเลยนะครับ กระถางนี้ให้ หนึ่งพัน บาทครับผมนะครับเศรษฐีเมืองเพชรบูรณ์ กระบี่ในร้อยท่านผู้ชมกระบี่ในร้อยฟอร์มนี้นะท่านผู้ชม วันนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทท่านผู้ชมกระถางแปด เป็นลูกงามวงวานครับผมท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ลูกราชาวดีนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกราชาวดีนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ก็ลูกราชาวดีนะครับผม สี่กระถางท่านผู้ชมกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมนะครับ ชอบอันไหนอันนี้ ใบกลมออกกลมนะครับ อันนี้ออกทรงไทย อันนี้ก็กลมทรงไทย อันนั้นก็จะทรงไทยกลมๆ ท่านผู้ชมกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม่ผิดหวังครับ เอ้า กระถางนี้นะครับผมเป็นบอนที่สวยงามมากครับผมนะครับกระถางนี้ขอสองร้อยบาทนะท่านผู้ชมขอสองร้อยบาทเขามีติดป้ายนะครับผม นะพื้นใบสีชมพูนะครับกระดูกก็สีชมพูนะครับไม้ตัวนี้น่าเก็บนะครับ ถึงจะเป็นลูกไม้นะครับ เอ้ากระถางนี้เป็น เจ้าหญิงอะเนาะเจ้าหญิงหรือคุณหญิง หรือองค์หญิงไม่ใช่องค์หญิงแน่นอนอ้าวผมไม่เคยจำชื่อเขาได้เลยร้อยห้าสิบบาทครับผม เอาท่านผู้ชม เอาเอาไปร้อยเดียวนะครับค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทท่านผู้ชม นะแบ่งปัน เอาดารานพรัตน์วันนี้นะท่านผู้ชม นะครับยุงก็เยอะแต่ผมก็จะเปิด เปิดโปรโมชั่นดารานพรัตน์ให้นะครับกระถางนี้นะ แย่งได้แย่งเอานะครับพันห้าร้อยบาทครับผมพันห้าร้อยบาทอยู่ในกระถางเจ็ดโอ้โหหลอดใหม่ท่านผู้ชมด่างเทพๆป้ายสวยๆพันห้าร้อยบาทใครที่ตามหาราคานี้อยู่นะท่านผู้ชม เอฟ เลยครับนะครับใครแย่งได้แย่งเอาให้กระถางเดียว แต่กระถางกระถางอื่นๆนะครับหน้าเทพๆนะครับ ปวดร้าวอย่างนี้นะท่านผู้ชมอยู่ใน สองพัน บาทนะครับผม นะครับ สองพัน บาทนี่ถือว่าราคาแบบ สุดถูกอะ ไซส์ตั้งแม่นะครับผม เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนกระถางแปดได้แล้วท่านผู้ชมนะฮะ ล้นแล้ว โอ้โห หน้าเนี้ยมีแต่คนตามเก็บครับผมผมมาขายถูกที่สุดแล้วนะครับ อันนี้แค่จัดโปรท่านผู้ชม อันนี้ ยิ่งกว่าจัดโปรอีกราคานี้ครับผม สองพัน บาทนะครับดารานพรัตน์ มงคลปฐมท่านผู้ชม มงคลปฐมนะ กระถางนี้นะครับผม กระถางนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผม ทับทีมทองทับทีมทองกระถางนี้เอาโปรให้อีกนะครับทับทีมทองกระถางนี้โปรให้อีกนะครับ สวนเมืองนนท์นะครับแบ่งปันมาให้แถวนี้หมดเหมือนกัน นะเดี๋ยวให้ดูฮับ สุดปังอ่ะท่านผู้ชมเก้าร้อยบาททับทีมทองสายใหญ่แล้วเอาเทพจุติผมแบ่งให้นะ หนึ่งกระถางนะครับนะฮะจะวันนี้ให้ท่านผู้ชมเลือกนะ ขอคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่จะแบ่งปันไซส์แม่นะครับผมเทพจุติ เอ้า กระถางละ สองพันห้าร้อย บาทนะท่านผู้ชมเลือก เลือกเอาก่อนและที่เหลือผมเก็บหนึ่งกระถาง เอาเทพจุติกระถางนี้ท่านผู้ชม เบาๆ เบาๆครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทหลอดใหม่มาแล้วครับท่านผู้ชม เอ้าผมขอแนะนำไม้ใหม่นะฮะ นี่คือ สวยสู้กับเทพจุติได้เลยนะครับผมแม่เขาอะนะฮะแม่เขาผมขายไปให้ ป๋าโชติแล้วครับผมสิทธิโชตินะครับ นี่คือนาวาเอ็นนะครับผมท่านผู้ชม ผมผ่าไว้ห้าชิ้นนะครับผม ได้ห้าชิ้นนะครับแต่ยังไม่คืนทุนเลยเอาวันนี้ขอทุนเพิ่มหน่อยครับผมเก้าร้อยบาทครับผม นาวาเอ็นนะครับผมเป็นไม้ใหม่นะฮะ <coughs> อสงไขยท่านผู้ชม อสงไขย ฟอร์มนี้นะท่านผู้ชม เอ้า ขายให้ หนึ่งพัน บาทท่านผู้ชม กระถางละ หนึ่งพัน บาทอสงไขยมีสองกระถาง กระถางสองหรือว่ากระถางหนึ่งเลือกเอาเลยครับผม นะ กระถางนี้เป็นเอ่อ สาวนครชัยศรีท่านผู้ชม สาวนครชัยศรี สวยงามมากครับผม เอ้าวันนี้นะครับ สี่พันสอง ไม่ขายขาย สามพันห้าร้อย เอ้า สาวนครชัยศรีกระถางนี้นะครับหลอดใหม่มาเปิดป้ายแบบสวยๆเลยนะครับด่างอันนี้เรียกว่าโคตรด่างเลยนะครับแล้วติดป้ายด้วยนะครับผมนะครับ เอ้าวันนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทแล้วครับผมเพชรจอมทองท่านผู้ชมเพชรจอมทอง สองพันสองร้อย นะครับ ต้องขอโทษเลยนะครับ ที่ใครเอากระถางแรกไปนะครับ สองพันสองร้อย นะ กระถางนี้ผมขอ ขอเพชรจอมทองอยู่ที่ พันเก้าร้อย พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับผม ตัวนี้เป็นเก้าทับครับผมท่านผู้ชม หนึ่งพันหกร้อย บาท กระถางนี้เป็นมณีล้อมเพชรครับผม มณีล้อมเพชรนะท่านผู้ชม นะฮะ ชั้นใบแน่นตึบเลย นะครับวันนี้ให้อยู่ที่ เอ้า ตัวแผงให้ไป สองพันแปดร้อย ครับผม น้ำเมืองนนท์นะครับผม น้ำเมืองนนท์ กระถางนี้นะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เอารักเอยครับผมรักเอยรักเอยนะครับรักเอยกระถางนี้นะครับอยู่ที่ หัวหลอดใหม่มาแล้วครับผมท่านผู้ชมอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทครับผมนะครับ <coughs> รักเอยกระถางนี้นะครับผม รักเอยกระถางนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่นะครับผมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับผม สองพันเจ็ดร้อย บาท ดารานพรัตน์ครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผมดารานพรัตน์ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม นะครับด่างสวยๆไปสวย อ่าเพชรราชาครับผมเพชรราชานะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับผมเพชรราชานะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับผมนะครับ ด่างสวยๆป้ายสวยๆนะครับผมเพชรราชา เอาหน้าเมืองนนท์ครับผมไม่ใช่หน้าเมืองนนท์ครับผมนะครับเป็นงามวงวานครับผมงามวงวานราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วครับผม นะเอ้า โชคลำซ้ำท่านผู้ชมโชคลำซ้ำนะครับโชคลำซ้ำกระถางนี้นะท่านผู้ชมปล่อยให้อยู่ที่พัน พันหกร้อยบาทครับผม อันนี้เป็น ศิลาหน้าเทพท่านผู้ชม วันนี้ปล่อยให้อยู่ที่พันสองร้อยบาทครับผม เอาโชคลำซ้ำกระถางนี้ท่านผู้ชมโชคลำซ้ำกระถางนี้นะครับ วันนี้พิเศษให้นะท่านผู้ชม พันสองร้อยบาทครับผม เศรษฐีหมื่นล้านท่านผู้ชมเศรษฐีหมื่นล้านกระถางนี้นะท่านผู้ชมวันนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับผมนะครับ อ่ะท่านผู้ชม วันนี้นะครับมณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรท่านผู้ชม มณีล้อมเพชรกระถางนี้นะท่านผู้ชมวันนี้ให้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม ด่างเทพๆป้ายสวยๆนะครับผมหลอดใหม่มาท่านผู้ชม สุดปังครับผมนะฮะ สามพันห้าร้อย บาทครับผม เอ้ามณีมรกตครับผมมณีมรกตด่างเทพๆป้ายสวยๆนะครับผมอันนี้เป็นหน้าเทพนะครับผมนะครับหลอดใหม่มาแล้วครับผมนะครับวันนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทมณีมรกตกระถางนี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เอ้า กระถางนี้เป็นเจนสองท่านผู้ชมเจนสองนะครับเจนสองกระถางนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เจนสองกระถางนี้นะครับเป็นไม้หน่อนะครับเป็นไม้หน่อนะครับหลอดใหม่มาแล้วครับผมนะฮะป้าย น่าจะฮาร์ฟด้วยครับผมหลอดใหม่มาขาวจั่วเลย กระถางนี้นะครับผมให้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผม เอ้า สาวนครชัยศรีท่านผู้ชม สาวนครชัยศรี หน้าเทพๆนะครับผมหน้าเทพๆกระถางห้านะครับผม หลอดใหม่มาแล้วท่านผู้ชม นะครับ สองใบหนึ่งหลอดนะฮะ เอ้าสองใบหนึ่งหลอดวันนี้นะครับ สองใบหนึ่งหลอดวันนี้นะครับ สาวนครชัยศรี สาวนครชัยศรีกระถางนี้นะครับเปิดให้อยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทครับผม สามพันสามร้อย บาทนะครับผม นะครับ เอาพรเจ้าสัวท่านผู้ชม พรเจ้าสัวหน้าเทพๆอย่างนี้นะครับ ชมพูป้ายเหลือง หลอดใหม่อ่ะเก่งที่สุดในโลก ครับวันนี้นะครับพันหกไม่ขาย ขายเท่าทุนครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท นะครับ เอาท่านผู้ชม โปรโมชั่นให้นะครับค่ำคืนนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทหน้าเทพๆครับผม นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทพรเจ้าสัว อันนี้มีทั้งเหลืองทั้งชมพูขาว โคตรสวยสะอาดเลยครับผมนะฮะ หนุมานประสานกายท่านผู้ชมหนุมานประสานกายนะครับ หูใบสวยงามมากครับผมหนุมานประสานกายหลอดใหม่มาด่างเทพๆนะครับผม นะครับ ท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับให้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับผม นะฮะ หนุมานประสานกายนะครับ อ้าววันนี้ วันนี้นะครับ วันนี้สาวนครชัยศรีนะครับสาวนครชัยศรี ด่างเทพๆอย่างนี้นะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับวันนี้เปิดให้อยู่ที่ สามพัน สามพัน สามร้อย บาทเช่นกันครับผม สามพันสามร้อย บาทเอานะครับ กระถางนี้สวยครับผมนะฮะ ต่อมาเป็นน้ำเมืองนนท์ท่านผู้ชมน้ำเมืองนนท์หน้าเทพๆนะครับผม น้ำเมืองนนท์หน้าเทพๆกระถางนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมให้ดูหลอดเก่าๆ ด่างเทพจัดนะครับ กระถางนี้นะครับให้วันนี้ให้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท สองพันเจ็ดร้อย บาทครับผม เอ้าเทวาสุวรรณท่านผู้ชมเทวาสุวรรณนะครับ เทวาสุวรรณ แม่เขาสวยขนาดนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ผมแบ่งปันลูกนะครับผมเพราะเป็นเขี้ยวเขา หลอดใหม่มาแล้วครับผมนะครับ ด่างเทพท่านผู้ชม หลอดใหม่มารับประกันว่าด่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระถางนี้นะท่านผู้ชม วันนี้แบ่งปันให้อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทครับผม นะฮะ <coughs> เอาหน้าแดงท่านผู้ชม หน้าแดงๆนะครับผม นะครับ หน้าแดงๆ เศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะครับผม เศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะครับผมกระถางนี้นะครับผม วันนี้นะครับวันนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพัน แปดร้อย บาทครับผมนะครับเทพอัศราท่านผู้ชมเทพอัศราดูดูพื้นใบเขา สวยครับผม ไม้หน่อท่านผู้ชมไม้หน่อกระถางนี้หนึ่งพันบาทครับผมนะครับ อันนี้ก็หน้าแดงนะท่านผู้ชม เศรษฐีพันล้านครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับผมอยู่ที่พันห้าร้อยบาทครับผมนะฮะ เพชรเมืองนนท์ท่านผู้ชม ขอโทษนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมไลฟ์ตอนกลางคืน พันสองร้อยบาทครับผมเพชรเมืองนนท์นะครับ เอาหลวงตาเมืองครับผม หลวงตาเมืองท่านผู้ชม สามพันสามร้อยบาทครับผมหลวงตาเมืองนะครับ เอ้าศิลาหุ้มทองท่านผู้ชม ศิลาหุ้มทองนะครับ กระถางนี้ท่านผู้ชมวันนี้ให้อยู่ที่พันแปดร้อยบาทครับผม พันแปดร้อยบาทนะครับ เจนสองเมืองเกาะเกร็ดครับผม พันสองร้อยบาทนะครับ เจนสองเมืองเกาะเกร็ดนะครับ พัน พันสองร้อยบาทท่านผู้ชม หลอดใหม่มาเนี่ยแบบไม่ได้เผือกนะท่านผู้ชม พันสองร้อยบาทครับผม ครับอันนี้พันเดียวครับท่านผู้ชม เจนสองนะครับผม หลอดใหม่มาแล้วครับผมท่านผู้ชม รับประกันว่าป้ายครับผมไม่ป้ายคืนตังค์ให้เลยครับนะฮะหนึ่งพันบาทนะครับผมเจนสอง พบรักท่านผู้ชมพบรักกระถางนี้นะท่านผู้ชม นะฮะ ป้ายประมาณนี้นะท่านผู้ชมวันนี้ให้อยู่ที่พันสองร้อยบาทครับผม มณีล้อมเพชรท่านผู้ชมมณีล้อมเพชร ด่างเทพๆอย่างนี้นะท่านผู้ชมป้ายสวยครับผม เปิดเปิดด่างมาแล้วครับผมนะฮะ วันนี้นะครับผมวันนี้ให้พันหกร้อยบาทครับผม พันหกร้อยบาทนะครับ อ่ะหลวงปู่สิทธิ์เปิดป้ายทุกใบท่านผู้ชม เปิดป้ายทุกใบนะครับหลวงปู่สิทธิ์วันนี้ให้อยู่ที่สามร้อยบาทครับผม มงคลปฐมหน้าเทพๆอย่างนี้ท่านผู้ชมนะครับ หลอดใหม่มาผมคิดว่าหลุดนะครับไม่ได้หลุดนะครับผม มงคลปฐม ด่างสวยเอามากๆครับผม ครับกระถางนี้นะครับวันนี้ให้อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับโปรโมชั่นให้ ครับเดี๋ยวผมแบ่งเก้าทับให้นะครับผมวันนี้ เก้าทับท่านผู้ชม เอาเก้าทับเอาไปเลยครับผมวันนี้นะครับแบ่งปันให้นะครับหน้าเทพนะครับผมวันนี้ให้พันแปดร้อยบาทครับผม พันแปดร้อยบาทครับผมนะฮะ ครับเดี๋ยวแบ่งเก้าทับให้วันนี้แบ่งเก้าทับให้รัวๆเลยท่านผู้ชม นะฮะ เก้าทับกระถางนี้ท่านผู้ชม วันนี้นะครับ วันนี้ให้อยู่ที่หนึ่งพันบาทครับผมนะฮะ เอาเก้าทับกระถางนี้เช่นกันครับผมนะครับ ป้ายประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะฮะ หลอดใหม่มาก็ ป้ายครับผมนะฮะ ไม่มีหลุดป้ายครับผม วันนี้ให้หนึ่งพันบาทครับผมท่านผู้ชมสองกระถางนี้กระถางละหนึ่งพันบาทครับผม นะฮะ กระถางนี้เป็นไม้หน่อท่านผู้ชม เป็นศิลานักปราชญ์ครับผม ศิลานักปราชญ์นะครับผม เป็นไม้หน่อ หลอดใหม่เขาแบบด่างแบบเกือบฮาร์ฟแต่ไม่ใช่นะฮะท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมวันนี้ผมแบ่งปันให้นะท่านผู้ชมอยู่ที่อ่า พันเจ็ดร้อยบาทครับผมนะครับ กระถางนี้ท่านผู้ชม เป็นเอ่อ เพชรสุวรรณโชติครับผม หลอดใหม่มาเหลืองทองเลยท่านผู้ชม แสงไม่ไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชมต้องขออภัยมากๆเลยครับ วันนี้ผม กลัวเช้าฝนจะตกนะฮะ อ่ะกระถางนี้ท่านผู้ชมผมเปิดให้นะครับ อ๋อนี่ด่างป้ายจมูกป้ายตรงนี้นะท่านผู้ชม อันนี้ก็ป้ายป้ายป้ายจมูก อันนี้วากิวครับผม เพชรเมืองนนท์ อันนี้แบบเหลืองทองเลยท่านผู้ชม เอากระถางนี้นะครับเพชรเมืองนนท์นะครับอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับ ครับยังไงก็ อ่ะ หาเจ้าหลาวของน้องตี หาเจ้าหลาวน้องตี สวยๆครับผมดุดุ สวยดุเลยครับ กระถางนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อย ครับผม ครับเป็นฉัตรธินกรท่านผู้ชม ฉัตรธินกรนะครับ บอลใหม่ล่าสุดนะครับปีนี้เหมือนกัน กระถางแปดเอาไม่อยู่ท่านผู้ชม สองพันสามร้อย บาทนะครับ นะครับ สองพันสามร้อย บาท ฉัตรธินกรนะครับผม ครับกระถางนี้เป็นเอ่อ เบญจรงค์น้ำทองท่านผู้ชมเบญจรงค์น้ำทองนะครับ กระถางนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ โวคาโน่ท่านผู้ชม โวคาโน่นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทครับผม อ่ะ เพชร เพชรจรัสแสง กระถางนี้นะท่านผู้ชมของน้องตี พันสองร้อย บาท อันนี้เป็น รักเอยครับผมรักเอยของน้องตีนะ สองพันสามร้อย บาทนะครับผม นะครับ อันนี้น้ำเมืองนนท์ครับผม แต่ผมไม่ได้เปิดครับผมเอาไว้ตั้งแม่ ครับอันนี้เป็นเจนสองของน้องตีพันสองร้อยบาทนะท่านผู้ชมนะครับ ครับยังไงก็ กดติดตามอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับผมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม ครับวันนี้ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมครับสวัสดีครับ โอ้ ลืมฝากเบอร์โทรครับศูนย์เก้าสี่ท่านผู้ชม ศูนย์เก้าสี่นะครับเจ็ดสองเก้า สี่สามแปดห้าครับผม กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ดูจนจบไลฟ์นะครับผมครับสวัสดีครับ